จะเป็น35เหมือนเมื่อวาน ถ้า35แล้วงานเข้า ขี่รถเล่นซะหน่อย จะขี่รถ เจ้าอย่าไปชี้พวงให้กันหรอก เข้าใจไหม เจ้าเป็นร่างของพ่อปู่ตาไฟ อย่าไปชี้โพงให้กับโลกเขา ไปแปลให้เขาดีนะ แปลแล้วมันงานเข้าตัวเองไหม ร่างอยู่ลำบาก ไม่ต้องบอกหรอก แค่คิดก็รู้
นี่เอายาดมให้เพิ่นนี่ได้จ้า เอายาดมให้ไอ้ยานี่เพิ่นออกแล้ว
ย่าบอกให้ไป ย่าพันปีบอกให้ไปเอาที่ปู่สิงห์ ท่านก็ไม่เคยเจอปู่เหมือนกัน แต่มาเจอกันแล้ว ถ้ามันคนเรามันก็ต้องมีวาจาสิทธิ์ ปู่ให้มาหลายงวดไม่อยากให้อีก หัวเทพชั้นผู้ใหญ่ท่านเบื้องบนท้าวสกาเทวราช ท่านจะว่าพ่อปู่อีก เพราะว่าปู่เป็นยนยานพาหนะของท้าวสกาเทวราช เป็นทหารเอกของ องค์อิน จะไปทำเกินหน้าที่ไม่ได้ มันผิด ถ้ารอให้ร่างพิสัจจะเมื่อไรจะหนี และมนุษย์ ใจบาปจะหนีจากนี่ไปที่อยู่ที่อื่นอีก ไปเรื่อยๆตามมาที่มาจากคำชะโนดก็จะไปโน่นอีก เข้าใจเนาะ ใครมีใครคิดจะคัดค้าน
ไม่มีค่ะ ไม่มีคัดค้านใช่ไหมคะ
บ่จ้า
จ้า
บอกให้แล้วงวดนั้น ให้388แต่ไม่พากันเอา แล้ววันนี้ก็มาขอใหม่
มันคนละงวดกันค่ะปู่
92ก็ให้ไปแล้ว ขอทั่วประเทศไทย ที่ไหนมีดีไปหมด ได้ เดี๋ยวจะรู้ เดี๋ยวพวกเองจะรู้เอง เข้าใจไหมล่ะ หลวงพี่น้อย เจ้าติดตาม ค่อยมานาน แต่เจ้าก็ต้องรู้บอกโยมด้วย เดี๋ยวก็รัดขี้แตกเลย พ่อปู่ศรีสุโธรู้อยู่ว่าพ่อปู่ศรีสุโธ แต่ไม่ใช่พ่อปู่ศรีสุโธ ไม่ต้องไปเปิดน้ำ ไม่ต้องออกสื่อไม่ต้องออกสังคม ไม่อยากดังที่คำชะโนดมันดังแล้ว มันดังจนรถจะไม่มีที่จอด ต้นไฮรูปแล้วรูปอีก รูปจนจะไม่ป่งห้า เดินจนเกาะคำชะโนดของพ่อปู่จะทรุดลงเบื้องล่าง บางคนก็เอาเงินไปกิน ไม่รู้ว่าเอาไปกินทำไม ทำหาเพื่อหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองทั้งนั้น ไม่ชอบ เลยหนีมาอยู่นี่ บางองค์ก็ว่าเป็นร่างพ่อปู่ไม่ใช่ มีแต่แกล้งเอาเฉยๆ บอกน่าจะเข้าใจเนาะ ไม่ต้องพูดหลายหรอก พูดแล้วมันเป็นเดี๋ยวพระจะเด้ง ถ้าจะให้ถูกแล้วก็จะรู้กัน ไม่ต้องมาตามหา ถ้าอยากให้ให้เองเหมือนเมื่อวาน ไอ้35ฮานอยอะไร ให้เองหรอก พูดหยอกเล่นเฉยๆ แต่ปู่ใจดีเพราะปู่ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ บำเพ็ญมา 3,000 ปีแล้ว ไม่เคยคิดกลั่นแกล้งสัมปสัตว์หรอก มีแต่สัมปสัตว์กลั่นแกล้งพ่อปู่ ให้พ่อปู่นำแนวหน้าไปคุยกับเทพเทวดามันไม่ได้หรอกไม่ได้เรื่อง วันนี้ก็จะไปคุยให้อีก ไปเรื่อยๆ เทือกเขานี้จนไม่มีที่ลงแล้ว ลงจนภูเขาแตก เอาให้ทั้งบนทั้งล่างเราซื้อตัวละ5 บาท ค่าน้ำเปล่าขวดหนึ่งก็ไม่พอ ล่างพ่อปู่ก็อดอีก
ปูจมค่ะ
ซื้อข้าวให้หมากินก็ไม่ได้เสียใจแล้วก็จะจมทุกงวดไม่จม มีแต่พูดทักเล่นๆแค่ 3-4 คำไม่จม
นั่งเป็นลูกสาวเพิ่นนั่งเล็กกาเว้าจ้ะ
แม่ย่าน่าจะรู้ดีหรอก
ปูจม
ลูกมาแท้ๆนะลูกกูแท้ๆเลี้ยงมาตั้งแต่พบนอกแล้วก็ยังเป็นอันนี้โอ้ยหมดวาง มาเกิดมาเป็นมนุษย์อีก เกิดมาเพื่อสร้างคุณงามความดี เพื่อบำเพ็ญให้ตนเองได้ตำแหน่งใหญ่ขึ้นอีก ยังอยากจะกลับลงไปเป็นภพหน้า เป็นภพมนุษย์แล้วมันสูงสุดดีอยู่แล้ว ยังจะอยู่วนเวียนไปเป็นภพหน้าอีก วนไปวนมามันรถขายโอ่ง เราเป็นมนุษย์อันประเสริฐ
เทวดาก็ยังอยากเป็นมนุษย์
นาเทพเทวดาก็ยังจะเกิดมาเป็นมนุษย์
สร้างบุญบารมี
พ่อปู่ก็ยังจะเกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อรอบารมีให้มันเต็ม จะได้มาเกิดเป็นลูกกษัตริย์
โทรบอกว่าจะไปนู่นกัน
ไป
สวนทุเรียนเราน่ะ
เตรียมตัว ออกเดินทางล้อหมุน
พ่อยังไปกันทะลักยังไม่มาเลย
ไปถึง 13 นาฬิกา จุดจุดน14ลงท้ายทิ้งทวนวันที่1เป๊ะ ไม่ต้องพูดหลาย ไม่ให้ก็จะขอ
ปู่ นี่มันจะเที่ยงแล้วค่ะจะไปยังไงปู่อีกบ่ายโมงถึงจะถึง ทันไหม วัดที่ปู่บอกน่ะปู่สิงห์อ่ะ
ผู้สิงห์ เข้าป่าหน่อยนึง อยู่ห้วยตะลัดค่ะเขื่อนห้วยตะลัด
อยู่เขาจ้ะ
เตรียมตัวร่างพ่อปู่108ผู้ที่อุปถากปู่เตรียมตัว
อ่ะ
ออกเดินทาง เดี๋ยวปู่จะไปรออยู่ที่นู่น
ไป
เดี๋ยวจะไปคุยให้ก่อน
ดูทางไปบ่
ก็ต้องขับตามกัน
แม่ ขับตามกันเรา
ขับตามกัน
พ่อยังไม่มาจากกันทะลักอยู่
ค่ะขับตามกันฉันไปฉันอันกราบลาเพื่อนก็จะได้ไปมันเวลาเลย
รอไม้เท้าวิเศษก่อน
รอไม้เท้าก่อนค่ะพอดีไม้เท้ากำลังมาไม่ถึง
รอไม่เท่าก่อนพ่อยังไปซื้ออยู่
รอไม้เท้า
อ๋อ
ค่ะซื้อก่อนแล้วคนที่นั่นเขาเจ็บตาแล้วก็มาถวายไม่ได้
ก่อน
พวกแม่ก็เลยซื้อให้ใหม่
อ๋อ อ๋อจ้ะ
ตกลงกันแล้ว
ว่าน่ะ
ไปซื้ออยู่ค่ะไปอ่ะ
ถ้าไม่มีไม้เท้ามามันก็เป็น 00
ยังไปอยู่
ไปซื้ออยู่คือบ่ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่
อันบอตะกอนนั่นซื้อได้แล้วอยู่ผู้สิงห์มันบ่มีจ้ะแล้วยายอยู่น้ำปลาเนาะ
.00 น
ยายอยู่สวน
อ๋อค่ะเอาไป
ถ้าให้ผู้ปู่หมุน
พ่อไปแล้ว
ให้ผู้ปู่กด มันก็จะออก
ไปซื้อเส้นระยะ
ไปซื้อกันทะลักจ้ะ
089
ซื้อตะกอนนั่นซื้อให้แล้วคนที่บางเห็นบ่ได้เอามาให้แม่
มันจะออก 89 ไม่ออกไม่ได้
มาแล้วบ่หลวงปู่บอกเลขแล้ว
ไม่ได้บอกหวย พูดเพียงว่าตัวเลขให้ฟัง ถ้าพ่อปู่ศูนย์ ชื่อเสียงในภาคทิมก็จะดัง089
<laughs> ขอโทษลายับดูเจ๊แดง
มันออกไงก็ออก089ไม่ได้บอกหวย เดี๋ยวจะมาตำหนิพระอีก
คน ขอโทษจ้าอันเอาเกือบงามๆมาให้แน่ค่ะ
บอกคุยเล่นเฉยๆ
เกือบงามๆค่ะ
นาคีนาคาแม่มุดก็มาเยอะ
เอ้าเนี่ย
ทีมงาน
เอาเนี่ยอีหลาเจ๊แดงนั่นกระเป๋าเจ้าของบ่เบิ่งนั่นนี่ เออมา จังซี่แล้วมันจะให้เอื้อยอัน เบิ่งให้อยู่เนี่ยเอ้า
โยมเขามาขอฉันเมื่อวาน
เป้า10 ล้านนะเนี่ย
ท่านลงมาทวงฉันท่านให้มา3 งวด ท่านให้ของดีให้โชคให้ลาภมา3 งวดเงียบกิ๊บ3 งวด
ใบพันจากใบ
391
สี่ใบ
ปูคณาจุปูยังจำได้เลย
ตั้งแต่ ของ พี่สาวดำก็ 3 ใบละ หลายใบ ค่ะ
สี่ใบ
โยมทายกไม่รู้เรียกว่าเปลี่ยนชื่อใหม่
ทำไมอยู่
ให้เป็นทายกศาลพระภูมิ ติดหนี้ศาลพระภูมิ แต่งให้ใหม่ วันนี้ลงมาจมหน่อย ไม่เคยจมหรอกว่าปู่ปกติพ่อปู่เมตตา เมตตามาก จะไปอะไรเอาอะไรกันนักกันหนากับมนุษย์ มนุษย์มันเป็นธรรมดามีคนทั้งดีทั้งไม่ดี ปะปนกันไป ได้ก็ว่าไม่ได้ ถ้าถูกก็ว่าล่างดี ถ้าให้3 ตัว 2 งวดก็จะมีที่อยู่
น้ำแดงเราซื้อมาอยู่ไหน
รถก็จะมีที่จอด
น้ำแดงเราซื้อมาถวายปู่หมดแล้ว
เดี๋ยวจะรู้
แล้วโคกออกไปแล้วเขาจะหา บอกเจ้าที่ เอาน้ำโคก
ไม่ต้องถ่ายออกข้างนอก
นะ น้ำโคกยืมไม่ลงมาสักได้
หมดแล้ว
เอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่าก็ได้
ขอน้ำ
มีน้ำไหม
มันก็จมค่ะจมค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นจม ก็ยากนะ
มีน้ำไหม
เหลือก้นเราเพี้ย
ต้นรถเรามีน้ำไหม เปิ้ล รถเรามีน้ำไหม น้ำเปล่า
ความขอโทษค่ะพระอาจารย์คะกว่าไม้เท้าจะมาถึงจะไม่เที่ยงเหรอคะเราจะไปทันเหรอคะ
เอาไปถวายนู่นไม่ได้บ่ปู่
เอาไปถวายอยู่นู่นเลย
ไปถวายที่โอตลัดเลยนะคะ
จะโทรบอก
โทรบอกพ่อไปนู่นเลย
โทรบอกให้ โอเค ถูกต้องถูกต้อง
ไม่แม่ก็ไปก่อนเดี๋ยวหนูจอดโทรตรงข้าง
ไป
หน้าก็ได้
เอางั้นก็ได้
ป้าบัดนี้พอเข้าไปสิไปกะลุกเลยค่ะอันเวลามันน้อย คันอยู่นี่เดี๋ยวปู่จมอีกบ่ได้ไปแล้วก็มื้อเนี่ย
ไปแล้ว
โอ้เพิ่นไปแล้วมาป้าเฮา <laughs> เพิ่นไปแล้วเพิ่นไปแล้วไปจ้ะไปเด้อขับรถนำกันไปเด้อค่ะผู้ใดฮู้เส้นทางน่ะ
ไปทางนี้แหละค่ะ
ฮะ กะจักแล้วสาวดำก็บ่ฮู้คือกันหัวก็มาคือกัน
วัดผู้สิงห์อยู่ตรงไหน
ไม่ต้องมีอะไร
ยังไม่รู้
บอกพ่อ ทันไหมไม่ทันหรอก
ขอ
ไม่ทันหรอกว่าเอาไปก็ต้องเอากลับก็ไม่ต้องเอาไป
ขออนุญาตถามหน่อยค่ะอันที่จะไปนี่อยู่ตรงไหนคะ
อยู่โอตลัดค่ะอำเภอภูสิงห์ก็ โคกตาลตำบลโคกตาลค่ะ
ว่าแต่ละคนที่มาเนี่ยก็ไปไม่ถูกสักคนเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวจะได้จะนำก็ได้ค่ะ
จ้ะขออนุญาตแต่คนรู้เส้นทางอ่ะนำทางนะคะ
ไปบ่อยแล้วค่ะ
จ้ะ ไปเอาจังซี่ เอาจังซี่เด้อจ้าอันทุกผู้ทุกคนนะครับรถเอาไปล้ออยู่ข้างหน้าค่ะผู้เพิ่นหูทางเพิ่นสิพาไปเด้อจ้าเด้อ อ่ะ ไป ขับรถออกไปล้ออยู่ข้างหน้าอยู่ถนนพุ่นเด้อค่ะ
ไปทางนี้ค่ะเขาเข้ากันให้แล้ว
บ่แม่นค่ะเอาไปถ่ายอยู่ข้างหน้าเด้อเพิ่นผู้นำทางเพิ่นฮู้เพิ่นสิพาเฮาไปจ้า จ้าจ้าค่ะค่ะ